สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาวันนี้นะครับอ่ามาตามนัดหรือเปล่านะครับ ประกาศจากตัวเกมโอ้โหนี่อะไรเนี่ย โคราโบครับในโอกาสครบรอบสิบปีครับโอ้โหของแท้เลยนะครับซึ่งครับจะไป collab กับซากุระมิกุนะครับอันนี้ผมจำอ่าเว็บได้นะเปียโปนะครับเปียโป ดอท เน็ต นะก็คือเป็นโคราโบเก่านะครับสาวน้อยโวคารอยวิกุมิกุนั่นเองนะครับซึ่งเป็นร่างซากุระ อ่าเดี๋ยวผมหาข้อมูลดูนิดนึงนะโอ้อันนี้คือเรียกได้ว่าของแท้แน่นอนแล้วนะครับว่าโคราโบเป็นเรื่องจริงอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าเขาจั่วมาแบบนี้ก็คือต้องเป็นโคราโบแหละแต่ว่าเรานึกไม่ออกว่าเฮ้ยมันจะมาแบบไหนนะสรุปเป็นของเก่ามานะอ่าจำบริษัทได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูข้อมูลจากอีกมือถือเครื่องหนึ่งดีกว่า นะครับ อ่ายังไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมอ่าอันนี้คือยังไม่ได้บอกอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เดี๋ยวไปรอดูเย็นนี้นะครับไลฟ์จากทางการอ่ะช่อง YouTube นะหกโมงเย็นนะไปดูเพิ่มเติมนะครับว่าเขาจะ spoil หรือเปล่าว่าเอ่อจะเป็นรูปแบบไหนคือมาแบบเต็มเต็มเลยไหมนะหรือว่ามาแบบแจกตัวเดียวอ่ามีการดึง Ranger ตัวเก่ามาไหมอันนี้รอลุ้นพร้อมกันเพราะอย่างที่บอกว่าอ่ามีเรื่องของการจัด tier list นะครับในเรื่องของแสงมืดนะแล้วเขาก็บอกผมว่ามันก็ยังมี Ranger ตัวปกตินะครับแล้วก็แสงมืดของครบรอบสิบปีอยู่มันก็เลยดู มันดูสับสนอะมันยังวาวุ่นอยู่นะก็เลยไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจะแยกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าจะมาแบบรวมๆไปเลยนะครับเพราะว่าอ่าถ้ามีการจัดโคลาโบแบบนี้เฮ้ยจะมี Ranger นะครับจะมีเกียร์มาขายแบบเต็มรูปแบบเลยไหมฝั่งสิบปีเนี่ยแพ็คต่างๆมันก็มีแบบเยอะแยะเต็มไปหมดอ่าอันนี้เดี๋ยวเย็นนี้รอดูนะต้องไปถามพร้อมกันนะเพราะอย่างที่บอกครับว่าเขา spoil ผมแค่เรื่องของพวกกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าไอโคลาโบเนี่ยคือเขาไม่ได้แตะต้องเลยไม่ได้พูดถึงเลยนะส่วนเมษายนเนี่ยคือเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เอามีนาคมให้รอดก่อนนะเดี๋ยวเมษายนค่อยว่ากันนะครับ อ่ะก่อนอื่นขอโปรโมทร้านซื้อขายดีเกม Ranger ร้านนี้ก่อนนะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับอันนี้มาโปรโมทเลยนะเพราะว่าช่วงนี้นะครับ พี วี พี คนเล่นเยอะมากนะครับผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นเยอะอ่ะเผื่อบางคนกลับมาจากซีซั่นแรกๆอ่ะเกมจะครบรอบสิบปีนะไม่มี ไอ ดี นะครับไปหาซื้อได้เลยอ่านะครับ ไอ ดี สะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยครับไปเลือกเลยครับโคลาโบที่ชอบแสงมืดที่ใช่เกียร์ตี skill โดนแน่นอนอ่าเลือกมาก็เอามาเล่นได้เลยครับอ่ะส่วนใครแบบโอ้ไม่ชอบแล้วไม่ไหวแล้วไม่มีเวลาเล่นส่งต่อนะถ้ามี ไอ ดี สวยสะอาดราคาร้อนแล้วก็ผูกลายนะครับอ่ะก็จะได้ส่งต่อให้คนที่เขาอยากกลับมาเล่นครับเพราะว่าโหเกมสิบปีอ่านะครับเรียกได้ว่าตอนนี้คือคึกคักค่อนข้างจะบรรยากาศค่อนข้างจะคึกคักแล้วก็น้องๆใกล้จะปิดเทอมด้วยอ่ะมาคอมเมนต์บอกอีกรอบหนึ่งว่าปิดเทอมกันวันไหนนะอ่ะผมว่าปิดเทอมนี้น่าจะคึกคักหน่อยนะเพราะว่าโอ้โหกิจกรรมในเกม Ranger ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวอ่ะใครสนใจนะจะซื้อจะขาย ไอ ดี นะครับต้องทาโร่เรนเจอร์เลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดติดตามด้วยครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ไอ ดี ตึงต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับ อ่ะซากุระมิกุอ่ะผมดูแล้วนะครับอ่าดูที่เว็บเลยนะครับอ่าเขาไม่มี ไม่มีร่างของ ซากุระนะคือยังเป็นตัวละครเดิมๆอยู่เลยนะแต่ว่าผมไปดูรูปต่างๆเนี่ยถ้าเป็นโมเดล figure เนี่ยคือร่างซากุระมีเต็มไปหมดเลยอ่ะอันนี้ใครมีความรู้มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นแบบร่างที่ออกแบบใหม่ไหมหรือยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวไปย้อนดูสักนิดนึงนะเพราะว่าผมเองก็มีตัว Ranger อยู่นะครับ อ่าโคราโบมิกุนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ก่อนนะโคราโบมิกุเนี่ยมาครั้งแรกนะครับก็คือกุมภานะครับสองห้าหกศูนย์อ่าเรียกได้ว่ามันก็มาในเดือนอ่าวาเลนไทน์นะครับแต่ว่าอันนี้คือจะมาในอ่ามีนาคมนะก็คือครบรอบสิบปีเกม Line Rangers นะครับแล้วก็ยังสับสนอยู่นะว่าแบบเฮ้ยก็จะมาเป็นพิเศษเฉพาะกิจไหมหรือว่าจะสลับดอกไปเลยก็คือให้โคราโบเนี่ยมาเต็มๆแล้วก็มาเป็นเดือนอ่าเลขคี่แทนไหมเอออันนี้ไม่รู้นะต้องรอดูนะครับเพราะว่าอะไรก็ตามที่เป็นแผนเชิงลึกเนี่ยบางทีเขาก็ยังไม่อยากจะรีบบอกนะครับ อ่ะต้องไปย้อนดูครับไกลมากครับเจ็ดปีที่แล้วนะครับ คือโอ้โหเป็นยุคแบบ ซีซั่นแรกๆนะครับ อ่านะแต่ว่าผมก็เล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกๆอ่าอยู่แล้วนะครับเล่นตั้งแต่เกมเปิดอ่ามาประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็เข้ามาเล่นแล้วนะครับนี่อ่าผมมีด้วย นี่เป็นสายฟรีแต่เปิดได้อ่าผมเปิดไม่ได้แค่ร่างสโนเหมือนตอนนั้นเนี่ยตัวที่เป็นร่างพิเศษจะเป็นร่างสโนไหม อ่าเพราะว่าตัวละครหลักเนี่ยก็คือแน่นอนครับเป็นฮัตสึเนะมิกุนะครับแต่เป็นตัวละครหลักนะครับแล้วก็ลูกะอ่าผมจำชื่อได้ลูกะมีคนถามถึงเยอะมากนะว่าแบบอย่างเรื่องนี้จะเอากลับมาได้ไหมผมบอกว่ามีโอกาสเขาเคยพูดแวบๆเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าเขาไม่ได้พูดถึงแบบจริงจังอ่าผมก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะกลับมาแบบนี้เหรอเนี่ยไม่รู้เลยจริงๆเพราะว่าเขาเคยพูดแบบผ่านๆจริงเพราะว่าผมก็ถามว่าอย่างแบบเนี้ยมันนานแล้วอะมันยังไม่เคยมีแม้กระทั่งร่าง hyper เลยนะครับจะเอากลับมาไหมเขาก็บอกว่าก็มีโอกาสนะ <laughs> เรื่องนี้เขาพูดแค่นี้อย่างเดียวเลยเมื่อปีที่แล้วนะครับในตอนการประชุมนะส่วนตัวแจกฟรีนะครับก็เป็นอ่าคังามิเนะรินอ่าผมก็มีอยู่นะซึ่งแน่นอนครับน่ารักอย่างแน่นอนนะอ่ะถูกใจสาย waifu อย่างแน่นอนนะครับอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวรอลุ้นกันนะ รอลุ้นหลายดอกมากนะครับเย็นนี้ไปถามกันนะเพราะว่าหนึ่งนะครับที่ผมยังสงสัยอยู่คือเฮ้ยจะมาแบบเต็มเต็มเดือนเลยไหมหรือจะย้อนรอยเหมือนตอนรอบนี้อ่านะครับอ่าแบทแมนเลโก้นะครับเป็น movie นะตอนนั้นครับ ก็คือมาแบบตัวเดียวเลยแล้วก็ทำกิจกรรมแจกอ่าเรียกได้ว่าตั้งใจมาแจกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาแบบตัวเดียวโดดๆนะครับซึ่งคราวนี้คือเขาโจหัวเป็นแบบว่าซากุระมิกุก็คือแบบเอ้ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาแบบอ่าตัวเดียวไหมก็คือเป็นอ่าฮัตสึเนะมิกุนี่คือเป็นตัวนี้แหละแต่ว่าเป็นในร่างอ่ะเดี๋ยวผมขอดูรูปนิดนึงนะ เออน่าจะใช่นะก็คือเป็นตัวเดียวกันแต่ว่าเป็นร่างซากุระ อ่าสาวน้อยโวคารอยในร่างซากุระนะอ่ะหรือหลายคนเชื่อว่านะผมเชื่อว่าน่านะหลายคนเนี่ยน่าจะอยากให้มีตัวละครเก่าอ่ะซึ่งผมไปดูบนเว็บของ อ่าเปียโปนะครับ คือก็มีตัวละครผู้ชายโอ้มีอะไรก็ไม่รู้นะ อ่าผมไม่ค่อยคุ้นเคยอ่ะคุ้นเคยแค่ อ่าตัวละครเดิมๆเนี่ยนี่แหละนะก็คือเนี่ยรูกะนะครับอ่าซาโน มิกุ อ่าซึ่งเดี๋ยวไปย้อนดูนิดนึงนะว่าแบบตัวละครในยุคนั้นเนี่ย เนี่ยผมไปดูบนเว็บนะใครไปดูเว็บเข้าไปดูได้นะครับก็จะมีตัวละครอยู่หกตัวนะครับมีฮัตสึเนะมิกุนะครับอ่าคางามิเนะรินนะครับอ่า คางามิเนะเรนโอ้อันนี้เป็นน้องชายเหรอหรือเป็นฝาแฝดโอ้อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะอ่าน่าจะนามสกุลเดียวกันกับรินนะครับ คล้ายๆกันด้วยนะแล้วก็อ่าเมกุริเนะลูกะอ่านี่เคยมาแล้วนะครับเมโกะไม่คุ้นผมไม่รู้จัก อ่ะอย่างเงี้ยถือว่าเป็นตัวละครใหม่อาจจะมาเป็นตัวละครใหม่ก็ได้นะแล้วก็ไคโตะเออเป็นผู้ชาย อู้แต่ตัวละครมันก็ยังดูไม่ครบนะคือถ้าเกิดมาแบบเต็มเต็มดอกจริงเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีโอกาสนะครับที่การนำตัวเก่ามานะครับอ่านะอย่างตัวนี้คือมาเป็นร่างซากุระแน่ๆนะอ่าส่วนที่เหลือคือมาแล้วเนี่ยรินนะครับอ่าลูกะนะครับส่วนตัวนี้ผมจำได้ว่าเหมือนมันเป็นตัวพิเศษนะอันนี้ผมก็ไม่เห็นที่หน้าเว็บนะอ่าก็คือเรียกได้ว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นแบบตัวละครพิเศษอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันดีกว่านะอ่านะครับว่าแบบเฮ้ยมาเต็มๆไหมเกียร์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีการพูดถึงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะ อ่ะจำได้ว่าเป็นสายพลังนะครับ ต้องย้อน นี่ย้อนแบบอย่างนี้เลยโอ้โหนี่เด้งขึ้นมาเลยทันทีครับอ่านำมารีวิวหลายทีแล้วเนื่องจากว่าเป็นตัวที่อ่าคนชอบอยู่นะคนยังชอบอยู่เยอะนะครับเรื่องของการใช้งานนะครับ อ่าเป็น damage กระเด็นไปข้างหลัง อ่าลดลบเออแร่แบบใช้อย่างเยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่าส่วน ตัวแจกฟรีนะครับอ่าตัวแจกฟรี นี่สมัยก่อนนะ ลิซ่าฮอกอายอ้าวไม่ใช่สายว่องไวเหรอ เป็นสายอะไรอะ ไหวพริบ ผมจำได้ว่าเขา buff cri นี่โอ้โหเป็นสายไหวพริบ buff cri นะอันนี้เคยเกิดตั้งแต่ตีต้าแรกๆแล้วนะไม่ใช่ว่ามาเกิดเฉพาะปัจจุบันนะก็คือ Ranger นะครับเป็นสายไหวพริบนะครับแต่ว่าอ่าเพิ่มอัตราการเกิด critical นะครับเพิ่มพลังโจมตีนะครับ อ่านะมาตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีนะก็ได้ได้ว่าสะสมสวยงาม อ่าบางคนอาจจะทำเป็น พี ร้อยเอามาเล่นในยุคปัจจุบันก็ได้นะโหเกียร์ชิ้นนี้ผมยังอยู่เลยนะนี่เลยกลายเป็นเพิ่งเห็นนะอันนี้คือเป็น ไอ ดี หลักของผมนะครับส่วนอีกตัวนึงอาจจำได้ว่าเป็นว่องไวแน่นอน ว่องไว แปดดาวขั้นสูงสุดนะครับลูกะตัวเนี้ยผมอะ ถ้ากบเยอะนะผมว่าผมจะปั้น max เพราะว่าตัวเนี้ยมันเอามา buff วิ่งได้ เออสามารถเอามาเล่นด่านวิ่งได้แต่ดูนะอันเนี้ยมันอยู่ในยุคที่ Ranger ยังไม่มีธาตุเลยนะครับไม่มีธาตุก็คือมันจะไม่เหมือนยุคนึงที่แบบว่ามีธาตุแล้วล่ะแต่ว่าเราต้องใช้วัตถุดิบปลดล็อกธาตุนะครับอันนี้คือแบบเป็นไร้ธาตุเลยนะฉะนั้นเนี่ยการนำพวกนี้มาใช้แบบจริงจังในปัจจุบันก็คือไม่ได้แหละยกเว้นว่าใจรักจริงๆนะครับอ่ะใครมาทันใครยังมีอยู่มาขิงกันหน่อยแต่ผมมีหมดเลยนะอ่าอย่างที่บอกครับว่าไอดีหลักเนี่ยผมเล่นตั้งแต่เกมเปิดใหม่ๆครับประมาณพฤษภาเกมเปิดมีนาใช่ไหม อ่าผมไปเล่นตอนพฤษภาอ่าตอนจากกิจกรรมใหญ่นะครับแล้วก็เล่นเป็นสายฟรีตั้งแต่ตอนนั้นครับจนมาทำช่องทำช่องได้หนึ่งปีก็ยังเป็นสายฟรีอยู่นะคือมาแตกตอน Mask Rider นะครับซึ่งที่เล่าให้ฟังนะว่าแบบ ลงทุนครั้งแรกแล้วก็แบบไม่ประสบความสำเร็จอ่ะมันก็เลยฝังใจเลยนะครับทุกวันนี้ไอดีหลักผมก็เลยเติมแค่ part อย่างเดียว <laughs> เติมแค่ part อย่างเดียวนะส่วนการ์ด Ranger นี่ก็อย่างเดือนนี้การ์ด Ranger ผมก็น่าน่าจะยังไม่ได้เติมมาเอ้ยเติมไปแล้วนี่อ่าการ์ด Ranger ผมเติมไปแล้วนะครับเพราะว่าอ่าต้องการ ruby นะครับอ่ะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยการวางแผนต้องเปลี่ยนและนี่ข้างบนขึ้นแล้วนะนี่ครบรอบสิบปี ก็ต้องซากุระมิกุนี่เขาเขียนชัดเจนเลยนะครับอ่ะกดเข้าไปดูได้เลยนะครับอ่าส่วนกิจกรรมเพิ่มเติมครับก็จะเป็นครบรอบสิบปีให้เลือกเอานะครับระหว่างกบอัลต้าหนึ่งตัวนะครับกับกบแดงนะครับอ่าไม่ได้ไม่ได้เก้าดาวแล้วนะกบแดงแปดดาวห้าตัวอ่ะไปเลือกเอาแล้วกันนะว่าแบบอยากได้แบบไหนนะเพราะว่าอ่าบางคนเขาก็อยากได้กบแดงแปดดาวนะครับเพราะว่าไอ้กบอัลต้ามันดันแจกหนึ่งตัวมันก็น้อยไปหน่อยนะ อ่าฉะนั้นโอเคนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์แต่ว่าก็ยังมีความลึกลับซ่อนอยู่นะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโคลาโบจะมาแบบเต็มๆเลยไหมนะครับก็คือมาแบบ full course เลยไหม Ranger มาครบหมดเลยตัวตรงตัวแจกนู่นนี่นั่นครับซึ่งพอกิจกรรมมันทับซ้อนเนี่ยมันก็จะทำให้แบบเฮ้ย Ranger ตัวปกติกับแสงมืดจะยังอยู่ไหมจะมาหรือเปล่าแต่ข้อมูลคือเขาบอกว่ายังมีอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าคำว่ามีอยู่นี่คือมาแบบไหนหรือว่าจะมีตู้ซ้ำตู้ซ้อนครับฉะนั้นเนี่ยคงต้องวางแผนกันแล้วนะครับว่ารูบี้กับตัวกระชาพร้อมกันหรือยังนะของผมก็ถือว่าในทุก ไอ ดี ค่อนข้างจะพร้อมนะนะเพราะว่าเกมแจกมาเนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วนะอ่ะก็ไปลุ้นกันเอาครับขอให้ทำออกมาเก่งแล้วขอให้ทำออกมาแจกแล้วกันนะอ่าจะได้แบบว่าพึงพอใจกันหมดยกเซิร์ฟนะครับคือ อ่าถ้านึกย้อนอดีตไปจริงๆเนี่ยตัวแจกที่แบบว่ามันโหดมากๆแล้วก็โหดกันทุกคนคือเรียกได้ว่าก็ไม่มีผลกันเลยนะในอดีตนะก็คือตอนสมัยโดนัทมา อ่าสมมุติว่าแบบเฮ้ยทำนะมิกุซากุระมิกุเนี่ยออกมาโหดมากๆนะครับแล้วก็ให้มันโหดไปเลยใช้งานดีแบบสุดๆไปเลยแล้วก็ดีเหมือนกันหมดทุกคนเรียกได้ว่าไม่มีอ่าไม่มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะที่เหลือก็ไปลุ้นกันที่ตัวรอบข้างนะครับ อ่ะโดนัท โอ้โหหา หายากอยู่เหมือนกันนะอ่ะโดนัทต้องย้อนไปอีกโดนัทเป็นห้าดาวอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับโดนัทเป็นห้าดาวนี่คือตัวนี้อ่าสมัยนั้นครับคือมันเป็น Ranger ตัวโยนข้ามหลังนะครับแล้วก็ damage เรียกได้ว่าเป็น damage ยิงหายนะเพราะว่ามันเป็น damage ต่อวินาทีอ่ามันโยนไปยังแนวหลังเลยครับนี่เขาเขียนชัดเจนเลยนะอ่าอันนี้ถือว่าโอ้ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นถือว่าเป็นตัวแรกเลยหรือเปล่านะที่เป็น Ranger โยนหลังครับตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีที่ต้องไปไล่เก็บตามด่านครับมันจะโยนไปที่ศัตรูแนวหลังนะครับแล้วก็ทุกทีมใช้หมดเลยครับแล้วก็โหดกันอยู่พักใหญ่ๆจนเกมเห็นแล้วว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ ไอตัวขายจะขายไม่ได้ครับเขาก็เลย nerf มาลงมานะแต่ก็เรียกได้ว่าก็ยังมีคนใช้อยู่ในยุคนั้นๆนะอ่าหลังจากนั้นพอมันผ่านยุคหนึ่งก็ข้ามซีซง season อะไรไปเนี่ย Ranger ก็จะมีการปรับสภาพครับ Ranger มันก็ใช้งานไม่ได้แล้วในยุคแรกๆนะครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยเราดูดีกว่านะครับว่าซากุระมิกุอ่ะถือว่าเป็น collabo เก่าวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าแต่ก็ต้องรอดูว่ามาแบบ full cost นะครับหรือว่าจะมาแจกแค่ตัวเดียวนะจะมีเกียร์มาด้วยไหมซึ่งพอถ้าเป็นแบบนั้นปุ๊บอะ เกียร์จะตกที่รอบอะไรก็ยังพูดยากครับเพราะว่าถ้าเทียบเคียงกับรอบนี้นะก็คืออ่าเราจะไล่ชิ้นไปนะครับอ่ะอย่างรอบนี้นะโคโรโบฟรีเลนครับเกียร์อาวุธแปดดาวใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเกียร์มาในรอบหน้าเนี่ยเกียร์แปดดาวก็จะขยับมาเป็นอ่าป้องกันนะครับแล้วก็เกียร์เจ็ดดาวจะขยับไปเป็นอาวุธก็หมายความว่าสมมุตินะอันนี้คือสมมุตินะถ้าเป็นแบบนั้นมาแบบ full cost เลยทีเดียวเนี่ยเกียร์เดือนหน้าก็จะยังมีตี skill โดนแน่นอนอ่าเพราะว่าเจ็ดดาวจะย้อนมาเป็นอ่าเจ็ดดาวจากตกแต่งจะย้อนมาเป็นอาวุธนะครับซึ่งอาวุธยุคนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดไม่ทำโดนแน่นอนก็จะขายยากนะอ่ะผมก็เลยคิดว่าโอ้โห มึนสับสนแล้วกันนะอ่ะเอาใจช่วยแล้วกันนะสำหรับสายฟรีนะเออถ้าเกิดชอบถ้าเกิดรักก็เปลี่ยนมาเป็นสายเติมเลยแล้วกันนะครับโอเควันนี้ข่าวสารประมาณนี้เดี๋ยวตอนเย็นนะหกโมงเย็นก็ไปรอดูกันที่ไลฟ์ทางการนะครับว่าแบบ อ่าจะ spoil อะไรเพิ่มเติมไหมในส่วนของโคโรโบมิกุนะอาคิดว่าน่าจะต้องบอกแล้วนะเออไม่งั้นก็จะแบบกร่อยๆนิดนึงเพราะว่าไม่ได้มีคำบงคำใบ้เลยแล้วอันนี้คือเรียกได้ว่าเขาเป็นเฉลยมาเป็นพิเศษเลยแค่ไปรอดูรายละเอียดนะครับว่าแบบสุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะทิ้งท้ายกันด้วยร้านซื้อขายไอดีเกม Rangers นะครับทาโร่ Ranger อยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่ Ranger นะครับอ่ะใครกลับมาจากซีซั่นแรกๆนะครับ Ranger แบบไม่ไหวและเก่ากึกจริงๆ Ranger เกียร์ไม่ไหวนะไปหาดูได้เลยครับ ไอ ดี ศาสตร์แกะกล่องใช้งานได้เลยครับไปเลือกเลยครับโคโรโบที่ชอบแสงมืดที่ใช่เกียร์ตี skill โดยแน่นอนอ่ะได้มาก็เล่นได้ง่ายๆสบายๆเลยครับส่วนใครไม่ไหวอยากส่งต่อนะขาย ไอ ดี ได้นะครับ ไอ ดี สวยสะอาดราคาร้อนผูกลายครับก็ทักแชทไปขายได้ที่เพจทาโร่ Ranger นะครับฝากกดติดตามด้วยมีกิจกรรมดีๆอยู่เรื่อยๆนะอ่ะเดี๋ยวแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับทาโร่ Ranger อยากได้ ไอ ดี ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่ Ranger อ่ะโอเควันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์นะสำหรับผมถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับว่าแบบอ่ะสุดท้ายเป็น collab แบบอนิเมะจริงจังนะอ่ะแม้ว่าจะเป็นสาวน้อยโวคารอยนะก็ไม่ได้มี เอาผมไม่ค่อยได้ติดตามอ่ะผมไม่รู้ว่าเขามีอนิเมะอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะอ่ะใครมีความรู้มาบอกกันสักนิดหนึ่งนะแล้วก็มาบอกด้วยครับว่าร่างซากุระเนี่ยถือว่าเป็นร่างที่ทำใหม่เอี่ยมเลยไหมเพราะว่าอันนี้คือผมเพิ่งดูข้อมูลแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ